ครับก็สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็มามืดเลย มาทำความรู้จักกับท่อ HDPE นะครับ ท่อประปาอีกหนึ่งชนิดครับ ที่นิยมใช้กัน เหมาะสำหรับเดิน ภายนอกอาคารนะครับ ทำสวนทำสนามกอล์ฟ เดินท่อที่อยู่ในดินนะครับ เพราะว่าท่อตัวนี้มีความยืดหยุ่น และมีความทนทาน ต่อแสงแดดและอุณหภูมิสูงๆได้นะครับ ก็จะมาดูว่า มีขนาดอะไรบ้างก็มีหลากหลายขนาดครับเรียกเป็นมิลแล้วกันที่ผมเอามาก็วันนี้ก็จะมีตัว ขนาด32มิลนะครับตัวนี้ ท่อขนาด32มิล ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาด25มิลครับ ก็จะเป็นขนาดนี้ครับ25มิลตัวนี้ความหนาก็จะเรียกเป็น HDPE PN10 นะครับสำหรับ งานท่อประปานะครับ ซึ่งการประปาก็นิยมใช้ครับ เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อขนาด25มิล ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กหน่อยครับ20มิลครับ HDPE PN10 นะครับ สามารถ เชื่อมต่อ เข้าหากันได้โดยใช้ความร้อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมาใช้แบบสวมนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามีข้อต่อชนิดไหนบ้างนะครับ ก็จะมี แบบแรกเลยครับจะเป็นปลั๊กอุดก็ตัวนี้จะเป็นขนาด32มิลนะครับนี่ครับจะมีบอกอยู่32มิลนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ เวลาเราจะทำการสวมหรืออะไรก็ถอดฝาออกครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ท่อ และด้านในครับ ด้านในตัวนี้ ด้านในจะมียางเล็กๆอยู่ รุ่นนี้ ดึงออกได้ด้วย นี่ครับยางไว้สำหรับ เวลาเราสวมท่อเข้าไปแบบนี้ครับ เวลาสวมท่อเข้าไป ยางมีหน้าที่ กันไม่ให้น้ำ รั่ว ออกมาจากแนวท่อได้นะครับที่เราสวมเข้าไปนี่ครับแบบนี้ครับ วิธีการต่อก็จะต่อแบบนี้ เราจะใส่ข้อต่อ ที่หลุดออกมาเมื่อกี้นี้ใส่เข้าไปครับ เข้าไปเป็นรูปนี้ครับ แล้วก็ง่ายๆครับ บิดให้แน่น บิดหมุนให้แน่นอย่างเดียวเลยครับ นี่แน่นนะครับ ปุ๊บมาดึงก็จะไม่หลุดนะครับ น้ำก็จะดันออกมาไม่ได้ ข้อดีคือซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมง่าย เก็บตัวนี้ไปก่อน ตัวต่อไปนะครับ3ทาง อันนี้ขนาด25มิลนะครับ3ทาง HDPE ก็จะคล้ายๆกับไอตัวท่อ PVC นี่เป็น3ทาง ตัวต่อไปครับผมขออนุญาตครับ ต่อตรงครับตัวนี้เป็นต่อตรง ตัวนี้เป็นต่อตรงไว้สำหรับ ต่อท่อเข้าหากันนะครับ ท่อจะมี ถ้าเราตัดปุ๊บเราก็จะใช้ต่อตรงต่อไปครับ <coughs> ตัวนี้ครับเห็นไหมครับ หัวท้ายไม่เท่ากัน อันนี้เขาเรียกว่าต่อตรงรถครับขนาด32ลง25นะครับนี่ตัวนี้เป็นท่อ25แน่นมาก แล้วก็เอาท่อ ขนาด32เข้ามาใส่ครับ ก็คลายตัวนี้ออก แล้วก็สวมเข้าไปครับ เข้าไปดันให้สุดครับ แล้วก็หมุนล็อกก็จะ ไม่สามารถดึงออกได้น้ำก็จะไม่ดันรั่วออกมานะครับ ตัวนี้ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ครับก็งอเกลียวใน งอเกลียวใน สำหรับต่อท่อ ประปาเลยครับตัวนี้ท่อประปาเราก็มาสวมอย่างนี้ครับ สวมใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็ต่อไปปุ๊บตัวนี้ก็ใส่เป็น ก๊อกน้ำหรือวาล์วต่างๆได้ครับ ตัวต่อไปครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือน PVC แต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำยาประสานครับใช้แรงดันเข้าไป ก็เรียกว่าข้อต่อแบบสวมล็อก อันนี้เป็นข้องอ90ก็มีหลายขนาดครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ครับรูปทรงไม่เหมือนกันเลย อันนี้เรียกว่ารัดแยกครับ รัดแยก รัดแยกตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวใน ไปสำหรับต่อท่อเหล็กหรือท่ออะไรก็ได้ครับหรือจะต่อเป็นก๊อกก็ได้ครับออกมา อันนี้ขนาด 1/2 นะครับ อันนี้เป็นรัดแยกขนาด1 นิ้วลง 1/2 เดี๋ยวก็จะดูวิธีการตัดนะครับ วิธีการตัดท่อครับเราจะใช้เลื่อยก็ได้ครับแต่ใช้กรรไกรจะตัดดีกว่า นะครับ วิธีการตัดก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆครับ กลมและสวยตัวนี้เห็นไหมครับเวลาเราใช้เลื่อย
โอ้
ท่อเราจะเป็นขุย
ของแท้ตัวนี้
ทำให้เศษพวกนี้ไปอุดตันพวก อุปกรณ์หรือก๊อกของเราได้ถ้าเราใช้กรรไกรปั๊บ ท่อก็จะสวยเราตัดออกมานี่ครับ เวลาเราใส่จะรัดแยกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับตัวนะ ด้านในตัวนี้จะเป็นยางกันน้ำรั่ว แล้วก็ครอบแบบนี้ครับ แล้วก็ล็อก แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีน็อต ล็อก ให้มันแน่นอีกทีหนึ่ง แบบนี้ครับ แล้วเราก็เจาะรูด้านใน นี่ครับ เวลาต่อท่อตัวนี้ก็เราก็ไม่ต้องตัด ท่อเลย เราแค่ใช้ตัว สว่านเจาะ ตรงรูที่เราต้องการนะครับตรงตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วเราก็ตัวนี้มาครอบ นี่ครับ ง่ายไหมครับตัว ข้อต่อ HDPE นะครับท่อประปา HDPE ตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับท่อที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ